สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป .1 ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับครูจะมาทบทวนเนื้อหาที่เรียนมาทั้งหมดนะครับ ทำไมถึงต้องทบทวนเพราะว่าเราต้องสอบกันแล้วนะครับ ของเราจะสอบอยู่ในนอกตารางนะครับจะไม่ได้รวมไปสอบอยู่ในตารางหมวดวิชาอื่นนะครับเพราะฉะนั้น ชั่วโมงนี้ ที่นักเรียนได้ฟังวันนี้หลังจากจบคลิปทบทวนแล้วปุ๊บนักเรียนต้องสอบนะครับ สอบการสอบปลายภาคนะครับนักเรียนครูก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับเมื่อฟังคลิปนี้จบปุ๊บ นักเรียนก็เข้าไปทำได้เลยนะครับทำเพียงครั้งเดียวนะครับมั่นใจแล้วค่อยกดส่งนะครับ ตอบไปถูกนะครับ มี20ข้อนะครับอ่านให้มั่นใจแล้วค่อยติ๊กนะครับ ห้อง ติ๊กให้ถูกห้อง เลขที่ติ๊กให้ถูกเลขที่ตัวเองนะครับตรวจทานก่อนส่งนะครับโอเคเรามาดูเรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกก็คือวิวัฒนาการการเกิดกำเนิดเครื่องดนตรีในสมัยก่อนนะครับ หลักๆเลยมนุษย์ยุคสมัยก่อนนะครับ อาศัยอยู่ตามถ้ำตามโพรงไม้นะครับ ยังรู้จักนะครับ ยังไม่ค่อยรู้จักการร้องรำทำเพลงมากนักแต่ รู้จัก เอาเสียงจากธรรมชาติรอบตัว มาใช้เกิดประโยชน์อย่างเช่น เสียงสีกันของต้นไม้เสียงกระทบกันของต้นไม้หรือแม้กระทั่ง มนุษย์เองเนี่ยหยิบกิ่งไม้ท่อนไม้มาแล้วเอามาเคาะ จนเกิดเสียงนะครับนี่นะครับนักเรียนการเคาะไม้นะครับ ทำให้ จนกลายมาเป็นเครื่องดนตรีในสมัยปัจจุบันนะครับวิธีการเคาะไม้นะครับ มาเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีในสมัยปัจจุบันเลยนะครับ แค่จุดเล็กๆการเคาะไม้แค่นั้นนะครับ และยังมีอะไรอีกมีการ เคาะหินเอาหินมาเคาะมากระทบกันมันก็เกิดเสียงนะครับ ก็ วิวัฒนาการการเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีได้ อย่างเช่น และเขาบอกว่านะครับ เครื่องดนตรีชิ้นแรกของโลกเลย เกิดขึ้นที่ตัวมนุษย์เองนั่นก็คือการปรบมือ มนุษย์รู้จักการปรบมือนะครับพอปรบมือปุ๊บมันเกิดเสียง สามารถ ปรบมือเพื่อเรียกพวกพ้องปรบมือเพื่อขู่สัตว์ศัตรูต่างๆได้นะครับ เนี่ยจึงกำเนิดเป็นเสียงดนตรีอันแรกของโลกนะครับ ต่อมานะครับ ก็พัฒนามาเรื่อยจนกระทั่งรู้จักผิวปากมนุษย์รู้จักผิวปากนะครับ มนุษย์นำการผิวปากเนี่ย มาใช้ประโยชน์มากมายตามที่ครูได้สอนนะครับ การผิวปากเนี่ยก็ได้กลายวิวัฒนาการกลายมาเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่านะครับ หรือแม้กระทั่ง การนำเขาสัตว์ที่เพิ่งล่ามาเนี่ยนะครับมาตัดแล้วก็ดัดแปลงให้มันเกิดเสียงออกมาจากเขาสัตว์ก็วิวัฒนาการกลายมาเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าจนถึงปัจจุบันนะครับ กลายมาเป็นเครื่องดนตรีอะไรอย่างเช่น ผิวปากก็จะมีเสียงคล้ายๆกับขลุ่ยใช่ไหม เป่าเขาสัตว์ก็เสียงก็จะคล้ายกับทรัมเป็ตหรือแตรต่างๆที่เห็น ทุกวันนี้นะครับ และยังมีเครื่องดนตรีอีกชิ้นหนึ่งที่ได้วิวัฒนาการมาจากการล่าสัตว์ มนุษย์สมัยก่อนรู้จักการใช้ธนูในการล่าสัตว์เมื่อง้างยิงธนูไปปุ๊บ เส้นเอ็นที่ขึงเนี่ยมันแหวกอากาศไปทำให้เกิดเสียงนะครับจึงกลายมาเป็นเครื่องดนตรีประเภท เครื่องสายเครื่องสายก็จะมีการดีดกับการสี เนี่ยคือ วิวัฒนาการมาจากธนูเลยนะครับนักเรียน การดีดมีอะไรก็มีกีตาร์เบส อูคูเลเล่ การสีก็มีไวโอลิน สีซอ นะครับที่นักเรียนเห็นหลักๆนี่คือวิวัฒนาการของเครื่องดนตรีสมัยก่อนนะครับ โอเคจบเรื่องแรกเราไปต่อเรื่อง2เลยนะครับนักเรียน นักเรียนเรามาดู เรื่องที่2นะครับก็คือการบรรเลงบทเพลงหนึ่งนะครับก็คือการบรรเลงบทเพลงเบื้องต้นนะครับ โน้ตสากลมีทั้งหมด7ตัวนะครับนักเรียนอย่าตอบผิดนะ7ตัวได้แก่โดเรมีฟาโซลาที นะครับ ส่วนโดสูงเราไม่เอาไปนับนะ สัญลักษณ์นะครับ โดก็เท่ากับดอเด็กตัวเดียว เรเท่ากับรอเรือตัวเดียว มีเท่ากับมอม้าตัวเดียว ฟาเท่ากับฟอฟันตัวเดียวโซซอโซลาลอลิง ทีทอทหารส่วนโดสูง เพื่อเราจะ ถ้าเราใช้ดอเด็กมันก็จะซ้ำกับตัวแรกใช่ไหมเราก็มีจุดกลมๆข้างบนนิดนึงเพื่อให้รู้ว่าตัวนี้คือโดสูงนะครับนักเรียน เมื่อเรารู้เป็นภาษาไทยแล้วเราต้องรู้เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับโด ก็แทนด้วยตัว C ทุกตัวจะต้องเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะครับนักเรียนโดแทนด้วยตัว C เรแทนด้วยตัว D มีแทนด้วยตัว E ฟาแทนด้วยตัว F โซแทนด้วยตัว G ลาแทนด้วยตัว A และ T แทนด้วยตัว B ส่วนโดสูงก็ใช้ตัว C เหมือนกันแต่ไม่ต้องไปเติมจุดเหมือนภาษาไทยนะครับ ภาษาอังกฤษไม่มีนะครับ โอเค เรื่องการสาธิตเราไม่ต้องไปดูนะครับ เราเรียนกันแล้วนะครับต่อมาเรา มาดูเรื่องที่3กันเลยนะครับนักเรียนไป การเป่าเพลงช้างช้างช้างนะครับ เรามาดูเนื้อเพลงช้างกันก่อนนะครับนักเรียน นะครับมันร้องว่ายังไงนักเรียนดูตามสไลด์เลยเนาะนักเรียนทุกคนคงร้องได้แล้วนะครับ ในเนื้อเพลงเนี่ยนะครับ นักเรียนจำให้แม่นนะครับ ครูไม่รู้ว่าจะมีออกข้อสอบหรือเปล่าแต่นักเรียนต้องจำให้ได้ว่าเนื้อเพลงเนี่ยมันบอกว่าอย่างไร นะครับช้างมัน ร่างกายมันมีอะไรบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ครับนักเรียนนะต่อมา เรามาดูโน้ตเพลง ของเพลงช้างช้างช้างกัน นะครับ โน้ตเพลงช้างมีดังนี้ โซโซโซ โซมีเรมีโซโด โซมีเรมีโดเร โดลาโดโดลาโซโดโดลาโดโดลาโซโดโซลาโซมีเรโด อันนี้ฟื้นความจำนะ หวังว่านักเรียนคงจะจำได้โน้ตเพลงช้าง นักเรียนมาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับเรื่องนี้ออกสอบเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนักเรียน เรื่องเพลงการเป่าเพลงหนูมาลีนะครับ เรามาดูประวัติของเพลงหนูมาลีก่อนนะครับเขาบอกว่าเพลงหนูมาลีนะครับ เดิมทีเนี่ย นำทำนองมาจากเพลง Mary Had a Little Lamb นะครับ Mary Had a Little Lamb นะครับหรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือหนูมาลีเนี่ยไม่ใช่หนูมาลีหนูแมรี่มีแกะตัวน้อย ซึ่งสมัยก่อนเด็กฝรั่งนะครับจะใช้เป็นบทกลอนในการท่องอาขยานนะครับ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยนำมาจากเรื่องจริงนะครับของเด็กหญิง ชาวอเมริกันคนหนึ่งที่มีชื่อว่า แมรี่ซอเยอร์นะครับ เธอมีสัตว์เลี้ยงเป็นลูกแกะ นะครับ ต่อมานะครับมีนักประพันธ์เพลงหรือนักแต่งเพลงนะครับ ได้ นำมาแต่งต่อ นะครับและมาเผยแพร่ในปีคริสต์ศักราช 1830 นะครับ นำมาแปลงให้สำหรับ เด็กนะครับเพื่อ ให้เด็กเนี่ยได้ฟังนะครับ จนกระทั่ง นะครับ เพลงนี้ โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ จนกระทั่งกลายมาเป็นเพลงหนูมาลีในฉบับเวอร์ชั่นของไทยนะครับ อันนี้คืออนุสรณ์ที่ตั้ง เจ้าแกะของหนูมาลีไว้นะครับมีจริงนะเรื่องนี้ก็คือเรื่องจริงนะครับ เรามาดูเนื้อเพลงหนูมาลีนะครับเพลงนี้ ทุกคนร้องได้อยู่แล้วนะครับ แต่ครูอยากให้สังเกตในเนื้อร้องนะครับ มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างจำไว้ให้ดีนะนักเรียนโอเคเราไปดูโน้ตเพลง โน้ตเพลงมีนิดเดียวนะครับมีเรโดเรมีมีมีเรเรเรมีโซโซมีเรโดเรมีริมีเรเรมีเรโด นิดเดียวนะแต่ ออกสอบ นิดเดียวแต่ออกสอบเนาะเพราะนั้นจำให้แม่นนะครับ หวังว่า นักเรียนทุกคนคงทำข้อสอบได้ข้อสอบครูไม่ยากเนื้อหาไม่ได้มีนอกเหนือเลยคืออยู่ที่เรียนมาทั้ง4บทนี้ทั้งนั้น นะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจสอบก่อนที่จะกดส่งทวนให้ทุกอย่างแม้กระทั่งชื่อตัวเองเลขที่และห้องให้ถูกต้อง ทวนตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ20ว่ามั่นใจแค่ไหนถึงกดส่ง และไม่ต้องกดซ้ำซ้อนนะครับ โอเคหวังว่าทุกคนคงสอบผ่านและครูขอให้ทุกคนสอบผ่านนะครับได้20คะแนนเต็มเลย ไปลงมือทำข้อสอบได้เลยครับ